ทีนี้ก็มามื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝาก
ครับ
ทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับ
แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้แต่ว่ารัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์มั่นใจ
ครับ อืม
อาจารย์มั่นใจว่าเลขจะมีห้าเนาะ
จะมีห้า
จะมีห้า
ไม่ใช่
ครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า
อาจารย์
อืม
งวดที่แล้วให้คนให้หาหลายมีที่คนแก้ผ้าอ้อมบ้านเลยครับงวดที่ผ่านมาเห็นเห็นเห็นแต่ลงเหี่ยวหมดทุกคนเลยครับ
<laughs>
เออ
ลุงเหี่ยวหมดเลย
แต่วันนี้อาจารย์มาอาจารย์นี่คือไม่ลงแน่นอนเนาะ
ลง
ไม่ลงแน่นอน
เพราะว่า อาจารย์เทศกันบ้านมาดีงวดนี้
อืม
ถือว่าทำการบ้านมาดีงวดนี้ ถือว่าเลขห้านี่เป็นเลขสัญจรนะที่อาจารย์เคยให้ไป แล้วก็เลขห้านี่อาจารย์ก็นอนฝัน
ครับ
เนาะนอนฝัน ฝันว่าอ่ามีผู้หญิงเหมือนกับว่าไปใส่บ่โหเนาะไปเฮ็ดบุญก็ให้เขาวานท่านอาจารย์ก็ไปเก็บได้เหรียญห้า
อืม ครับ
เหรียญห้าได้สามเหรียญ
อืม
อ่าเหรียญห้าได้สามเหรียญแล้วทีนี้พระก็มาขอ
อืม
อาจารย์ก็เลยตีเป็นสามโต
อืม
ตีเป็นสามโตเนาะหามันก็สิไปใส่เนาะหาสามแม่นบ่ล่ะงวดนี้แม่นบ่อาจารย์เลขห้าสามเหรียญก็ห้าสามพระก็แปดก็ห้าสามแปดแปดห้าสามแม่นบ่
ครับ อืม
สามตัวเลยเนาะอาจารย์
อืม
แม่นมันก็สิไปใส่เสียงวดนี้แม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
แม่นอาจารย์
ตีถือบ่พระกับแปด
อืม
ถ้าพระพุทธรูปเป็นเก้าแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันก็สิห้าสามแปดแปดห้าสามแม่นบ่ถ้าก็ตัดออกมาก็มีห้าสามห้าแปดแล้วก็สามแปด
อืม อืม
ก็มีสามหางแม่นบ่
ครับ
เลขก็มีถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นตัวเลขตัวเลขที่อาจารย์ชอบเนาะ
มีเสียงรบกวนนิดนึงเด้อนะครับผมรถตุกๆเลื่อนผ่าน
อืม
ครับ
ถ้าเป็นตัวเลขที่อาจารย์ชอบที่สุดก็คือจะเป็นเลขนี้นะ
อืม
ปึ๊บห้า
ไปละ
สามแปด
ห้าสามแปด
อ่า
หาสามแปด
แล้วก็ถ้าจะถ้าจะเป็นตัวเลขนี้ที่ที่อาจารย์ชอบมากนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์จะชอบชอบที่สุดก็คือตัวเลขนี้
ห้า
ห้าสาม
สาม
อืม
เนาะ
ครับ
เขียนบางไรละบัดนี้เบอร์โทรบัดนี้
ข้างล่างครับ
ข้างล่างแต่งข้างล่างครับอาจารย์ไอ้ตัวใหญ่พอ
อืม
ว่าบนนอกบ้าน
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเนาะ
เอา เอาเบอร์โทรกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง
อืม
เบอร์โทรเดี๋ยวเขียนตั้งขางก็ได้ครับอาจารย์ข้าง
อ่ะ เขียนข้างๆเนาะ
อันอันอันนี้เอาตัวเลขไปก่อนเนาะ
ครับ ตัวเลขไปก่อน
เนี่ยเอาตัวเลขไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรค่อยเขียนอีกใบ
วิ่ง
วิ่งบ่
ตัววิ่งครับ
วิ่ง
วิ่งยังครับอาจารย์
เอาปากกาแดงมาเขียนครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าติดห้าไว้ก่อนนะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี
แต่แต่ถ้าผู้ใดไปตัดก็ตัดสามแปด
อืม
ไปตัดเองเนาะ
ก็ไปตัดเอาเอง
ไปตัดในสามตัวนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าให้เพิ่นตัดเอา
สามแปดห้าแปดนั่นบ่อาจารย์
แมน
อืม
วิ่งห้า
วิ่งห้าตัวเดียว
ตัวเดียว
อืม
วิ่งห้ามันกับพ่อเนาะกระดาษมันน้อยโพด
อืม
เท่าไหร่ล่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่า
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เม็ดเดียวห้าสามแปดรัฐบาลไทยงวดนี้เม็ดเดียวห้าสามแปดแล้วก็
ครับ
อ่าห้าสามไปตัดเอาเอง
อืม
สามแปดแปดสามเนาะอาจารย์ไม่ตัดให้เพราะว่าพื้นที่ไม่พอ
ครับ
ให้ลูกศิษย์ไปตัดเอาเอง ให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาเองเนาะ
ครับ
ไปตัดเอาเองอ่างวดนี้รัฐบาลไทยอาจารย์ให้สามตัวห้าสามแปดแล้วก็ห้าสามแล้วก็ให้ไปตัดเอาเองไปลุ้นเอาเอง
วิ่งห้า
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้มั่นใจสัญจรที่ร้อยเอ็ดเนาะ
งวดนี้สัญจรมาร้อยเอ็ด
สัญจรร้อยเอ็ดห้าสามแปดแล้วก็ไปตัดเม็ดเดียวสามแปดแม่นบ่
ครับ ครับ
ตัดเอาเด้อเพื่ออยากได้เงินอยากได้ทองก็ไปตัดเอางวดนี้
อืม อืม
อาจารย์ก็ให้ละอืม
อ่ะบัดที่นี่เบอร์โทรอาจารย์
สองตัวมีไหมครับอาจารย์สองตัวล่าง
สองตัวก็ห้าสาม
ห้าสาม
อ๋อแค่นั้นใช่ไหม
ห้าสาม
ห้าสามแล้วก็
ทั้งบนทั้งล่างไงเนาะ
ใครให้ให้ให้ลูกศิษย์ไปตัดเอาก็คือห้าสามห้าสามแปดก็คือสามแปดใช่ไหม
อืม
สามแปดแปดสามแปดห้าห้าแปดแล้วก็สามห้าห้าสามมีแค่นี้ก็วนเนี่ย
อืม
เลขสามหางอยู่ในนี้ใช่ไหมสามแปดห้าแปดเลขก็จะมีแค่นี้เนาะก็ฝากเป็นรัฐบาลไทยงวดนี้ให้ทุกคนด้วย
อืม
ใครที่เห็นแล้วขอให้รวยๆงวดนี้เราจะกลับมาดังอาจจะกลับมารวยอีกครั้งหนึ่งเนาะ
รวยครั้งหนึ่ง
แล้วก็ให้ลูกศิษย์ซื้อเอาตัดเอาเองนะอาจารย์ไม่มีเวลาเพราะว่ามันพื้นที่ไม่พอ
อืม
สำหรับใครที่มีเงินเหลือแล้วหรือว่าเงินเยอะๆก็บริจาคให้ทาง YouTube
อืม
เพื่อมาซื้อ กระดาษเนาะ
กระดาษก็หายากว่ะ
กระซื้อไว้มาเสื้อกระไอซื้อกระดาษใหญ่ๆ
เออ
เนาะ
ครับ
อ่า เอ สี่ ถือว่าน้อยนะ ต้องเอาใหญ่กว่านี้ต้องกระดาษแผ่นใหญ่เนาะ
ครับ
เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอฝากไว้เป็นพิจารณางวดนี้
อืม
แล้วก็ถ้าหวยงวดนี้เข้าอาจารย์ก็จะได้เดินทางก็จะไปปล่อยหลายพื้นที่เนาะจะมีการเตรียมนัดกันว่าจะไปที่ไหนยังไงเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง
ครับ ครับ อาจารย์ปล่อยนอกสถานที่ครั้งแรกวะเนี่ยอาจารย์
นอกครั้งแรกเลยที่ปล่อยนอกสถานที่เพราะว่า
อืม อืม
เสียสมุดไปหาอาจารย์บ่อยอาจารย์ก็มาหาบ้างเปลี่ยนบรรยากาศ
มาหามั่ง
เสียสมุด
เนาะ
เสียสมมติ
เปลี่ยนกันไปบางทีก็อาจจะไปโผล่ที่บุรีรัมย์ก็ได้งวดหน้าใครจะไปรู้
เออเออ
ไม่แน่
เนาะ
เออ
นะครับ
ไม่แน่นะครับ
ครับ
อ่า
ไม่แน่เนาะอาจจะไป
ครับ
อาจจะไปหาบ่าวอีสาน
โผล่ที่บุรีรัมย์
ปล่อยสัญจร
ที่แก่นก็ได้
จะปล่อยเลขสัญจรเหมือนกันบ่เขายังออกหวยสัญจรนี่จะปล่อยเลขสัญจร
ก็ได้สัญจร
เออแน่เนาะ
อ๋อ
ถ้าปล่อยถ้าถ้าอันนั้นรัฐบาลไทยออกหวยสัญจรเราก็ปล่อยสัญจรเหมือนกัน
เออ
แล้วก็เดินทางไปปล่อย
ตรงนั้น
สัญจรเหมือนกัน
เออตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง
ตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างอ่า
ค่ะ